สวัสดีค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ realme ห้าไอ นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ realme ห้าไอ เนี่ย มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อ่า อันนี้มันโป่งออกมานะคะ อ่า แล้วทีนี้เนี่ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลย ขนาดปกติเนี่ยมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บมันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยแบตบวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วยเช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ แบตเตอรี่ตัวเก่าจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่มันจะเรียบๆนะคะ จะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆ มีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ เวลาชาร์จก็ขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวชาร์จให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ขึ้นชาร์จอยู่นะคะ ค่ะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นแบตนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ